คล้ายๆว่ามันสลับกันขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจารย์แต่เดี๋ยวนี้มันมีพอมันแย้งปุ๊บมันจะหยุดเลย เหมือนมันเห็นนะ
เพราะว่ามันฟังอาจารย์ใช่ไหมตั้งแต่ฟังอาจารย์มาใช่ไหมมันรู้มันได้สัญญาตัวนี้มันเลยหยุดของมันเองแต่จริงๆมันก็ยังมีตัวมันที่หยุดมันยังไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ไม่ฟัง มันไปต่อไม่ได้อาจารย์
ถ้ามันเห็นมันต้องเห็นไงทีเนี้ยคือคุณรู้หมดแล้วตรงเนี้ยแต่มันก็ยังนั่นอยู่
เออ
มันต้องเกิดการเห็นขึ้นมาเห็นแจ้งเห็นสภาวะธรรมทั้งหมด เขาเรียกว่าเห็นอนิจจังคือเรารู้แล้วว่าอนิจจังไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ดับตรงนั้นใช่ไหมแต่มันยังไม่เห็นไงต้องเห็นอนิจจัง
ผมมาเข้าใจว่าโอ้ทำไมคนเป็นบ้าอย่างนี้มัน คิดไปอีกตรงนี้พอมาแย้งอีกมันแทงอีกมันแทงไปเรื่อยๆไม่จบอ่ะ
นี่แหละ ใช่ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์มันจะสร้างความรู้ไปเรื่อย
มันจะแตกแขนงออกไปแทงไปเรื่อยๆ
พุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมตรงนี้แหละไม่หลงสักอย่างมันสักตัวเลย แม้แต่มันบอกว่าเนี่ยจบกิจแล้วนะ นิพพานแล้วเข้านิพพานเลยพระองค์ก็ไม่หลงนั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยมันเป็นมายาไงมันหลอกให้เรารู้หลอกให้หลงรู้ไปเรื่อยอะ หลงเข้าใจหลงวิเศษหลงดีใจไปเรื่อยตัวเนี้ยมันแยบคายนะ ขนาดโอ้ยกามราคะกูไม่มีแล้วกูล่าออกมาแล้วกูไม่มีในอารมณ์โกรธกูก็ไม่โกรธมันหลอกหมดเลยนะ แล้วก็พอมันบอกว่ามันสำเร็จมันหลอกหมดเลยจริงๆไม่มีอะไรหรอกมันเป็นมายาหมดเลย
พอหนักเข้าแทงไปแทงมาใช่ไหมผ่านพี่ผ่านน้องคนนั้นก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีตกลงกูดีอยู่คนเดียวมีแต่เรื่อง ทะเลาะกันพี่น้องทะเลาะกันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ ทุกวันนี้ผมห่วงแต่แม่คนเดียว พี่น้องอะไรอะเลี้ยงดูแม่ไม่สมบูรณ์ผมเลยตัดสินใจไปเอาแกมาดู
ก็ดีแล้วนั่นแหละสิ่งที่จะทำให้คุณประเสริฐ
ห่วงอยู่คนเดียว
และชีวิตเราจะประเสริฐทุกอย่างมันจะดีเอง
น้องก็ไว้ใจไม่ได้โอ้โห
เพราะว่าผู้ให้ชีวิตเราเป็นคนแรกถ้าเรามีโอกาสเลี้ยงดูเนี่ยดีนะ
กินเหล้าเมายาอย่างเงี้ย
มันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์นะทางโลก สมบูรณ์ที่สุดคือเลี้ยงดูบิดามารดาของเราแล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่ทำให้มอบได้ตรงอย่างคือจบแล้วตรงนี้หมดอุปทานแล้วแต่ตรงนี้ก็เป็นบุญคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามาส่วนท่านจะถึงทำไม่ถึงทำเรื่องของท่านนะ
โอ้โหยากอาจารย์
<laughs> แต่เราก็ทำหน้าที่ลูกไงฮะ
คนโบราณมากเลยบุญกุศลมาเต็มเลย
มันเป็นเรื่องของวิบากคือเราเลี้ยงได้แต่กายกับสิ่งที่ท่านมีบุญคุณกับเราใช่ไหมแต่เรื่องตรงนั้นน่ะเรื่องตัวตนสัตว์มันบอกกันไม่ได้นะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
มันอยู่ที่กรรมใครกรรมมันนะตัวตนน่ะแต่เราเลี้ยงท่านให้มีความสุขได้ไงเท่าที่เรามี
บางทีผมต้องหามุกไปหลอกให้ท่านตลกพูดเรื่องตลกปกฮาไป ให้แกสบายใจไปแต่แท้งของแกนี่ผมก็ได้แต่ดูอยู่ ผมไม่รู้จะช่วยยังไงข้างในแกมันเต็มหมดอ่ะ
โอ้ยก็มัน จำไม่เยอะเนาะบางทีความเชื่อฝังรากลึกมันเอาออกยากนะ
ไปเห็นน้องก็คิดโกรธแค้นเคืองนะแต่ก่อนนะอยากด่าอยากตีอยากฆ่าพอไปเจอหน้าจริงพูดอะไรไม่ออกเลย อะไรวะ
ถ้าเราเริ่มรู้ตัวเริ่มอะไรมันจะระงับได้มันจะใช้ชีวิตง่ายระดับหนึ่งแต่การเห็นนี่จะหลุดพ้นไปเลย
แต่กลับมาสงสารคนเป็นแม่มากกว่า แก่ขึ้นมา
เนี่ยก็ฟังก็รู้เรื่องหมดใช่ไหม
ไม่รู้
ต้องเข้าไปคิดมโนตามเขาไหม
ไม่คิด
มันก็จับจบไปจบไปใช่ไหมแต่ละเรื่องเนี่ยมันอยู่
แต่ก็ไม่ได้ทุกข์นะอาจารย์ผมไม่ได้ทุกข์ใจนะแต่แค่ว่ารู้สึกว่าห่วงหา สงสารแกอะไรประมาณนั้นแต่น่าไม่ได้เป็นทุกข์ข้างในนะ
ตัวนั้นมันบางเฉยแต่ตัวห่วงหามันมี
ไม่เหมือนแต่ก่อน จนชาวบ้านเนี่ยพูดว่าผมเป็นลูกแต่ทำไมไม่เอาแม่อะไรไปดูแลบ้านก็มีอยู่ที่ระยองชลบุรีใช่ไหมมีงานมีการทำอย่างเงี้ย
เห็นไหม ครับ
โอ้ใครจะมารู้กับกูวันเนี้ยกูเนี่ยแทบจะไม่มีกินเลยแต่ละเดือน <laughs> ก็ได้แต่คิดอยู่คนเดียว
ขณะบางทีผมก็นานๆทีนึกถึงลูกมาก็มีก็มันเป็นยังไงว่าก็เกิดความรู้สึกห่วงหาว่าอยากจะโทรหาลูกแต่เราไม่ได้ทุกข์กับมันนะเราก็เห็นอาการอยู่ มันเป็นอย่างนั้นเลย อ๋อที่เขาว่าเห็นธรรมไม่หลงไม่เป็นกับมัน เห็นอาการต่างๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ได้เข้าไปยึดมั่นถือมันบางเฉย
ตั้ง อันนี้ผมพูดความรู้สึกตั้งแต่ฟังอาจารย์มานะมันไม่เหมือนแต่ก่อน
มันเปลี่ยน
แต่ก่อนหนักกว่านี้ผมอ่ะ
ข้างใน
มันก็เลยเข้าใจว่าเกิดมาก็คงจะอยู่อย่างนี้แหละแค่นี้แหละประมาณนี้
แต่พอมาเห็นตรงนี้ก็ง่ายขึ้นใช่ไหมทีเนี้ย
ง่ายขึ้น
พอมันเห็นว่าอ๋อ
มันใช้ชีวิตง่ายขึ้นข้างในมันเบาขึ้น
แล้วเราเห็นอาการเห็นสัญญาสังขารทำงานไหมตอนนี้
เห็นอยู่อาจารย์
เห็นเนี่ยเห็นตรงนี้มันจะเห็นของมันอย่างนี้แหละถ้ามันเป็นปัญญาอ๋อแม่งเห็นหมดเลยนี่หว่า พอเห็นแล้วมันก็ไม่ต้องไปตามเห็นตามอะไรไงถ้ามันเข้าใจมันเป็นปัญญาแล้วก็ปล่อยมัน
อืม
นั่นแหละมันทิ้งตัวรู้ไปเลยตัวเนี้ยมันจะไม่มีมาพูดพร่ำเพื่ออะไรหรอกมันจะไม่มีองค์ธรรมแล้วทีเนี้ย มันจะกลายเป็นธรรมชาติเลยเห็นแต่ขันธ์ห้าอายตนะหกทำงาน
ผมก็เลยปล่อยว่าอะไรจะเกิดก็ช่างมันปล่อยไปเรื่อยๆไป ตามเวลาตามนั้นของมัน
มีช่วงหนึ่งไปดูลูกศิษย์ผมอุ้ยผม ทักมาหาผมใช่ไหม
ครับ
ลูกศิษย์ผมหรือใครไม่รู้พูดเหมือนผมก๊อปปี้แม่งเต็มไปหมดเลยที่ตอนนั้นน่ะทักมาหาผมผมจำได้
ใช่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
ทำให้เราไปคิดตามโอ้ไหนถูกอันไหนผิดไปหมดเลย
ยิ่ง ผมไม่คิดเลยอาจารย์ผมฟังไม่เข้าเลยอาจารย์ชัยวัฒน์ก็เหมือนกัน
รู้จัก
เห็นตั้งแต่คลิปเข้าไปหาอาจารย์กล้วยแล้วล่ะผมฟังอยู่ ก็ใช่แต่ว่ามันไม่มีน้ำหนักไม่มีพลังหรอก ฟังอยู่ผมก็ผ่านผมก็อาจารย์กล้วยผมก็ทักไปอยู่ถามเรื่องคอร์สอบรมนี่แหละ ถามไปสอนอะไรนะแกสอนอะไร รัดสั้นอะไรของแกนี่แหละนิพพานพรหมอะไรของแกนี่แหละโอ้มันยังไงวะ <laughs> มันไม่เอาอะคือ มันไม่มีอ่ะ คือไม่ได้เข้าไปตรงนั้นอ่ะ
คือมโนเราเนี่ยมันไม่ได้มันรู้ว่าไม่ใช่มันก็ต่อของมันเองหรอกตัวนั้นมันจะปฏิเสธมันไม่มีพลังมันไม่เหมือน ผมจะพูดยังไงดี มันไม่ชัดเจนอ่ะ มันทำให้ตรงนั้นอ่ะเย็นไปไหม มันไม่ชัดเจน กับสิ่งนั้น มันไม่มีอะไรรัดสั้นหรอก
ก่อนที่มาเจออาจารย์ผมเห็นมาหลายคนอยู่พูดแบบนี้ สไตล์นี้แต่มันไม่เข้า ขนาดที่อาจารย์ที่ว่าเขาแชร์ไปอ่ะ
ไม่พูดเหมือนได้ไงก๊อปปี้ผมไปหมดแล้ว
อาจารย์นั่งบนบ่นด่าๆอยู่ ผมไม่สนใจหรอกที่แรกอ่ะ ผมก็นึกว่าคนธรรมดาเขาด่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนาะ
ตอนเห็นคลิปผมใหม่ๆใช่ไหม
เออครับ น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละเอ้าพอมันเด้งขึ้นมา สองครั้งสามครั้งผมก็เลยฟังไปเรื่อยๆก็เลย รู้ว่าเอ้า อาจารย์พูดเรื่องธรรมะนี่หว่า มันก็เลยเข้ามาเลยฟังไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่ตอนแรกก็เพราะว่าแบบทรงนี้ใช่ไหมล่ะพอพูดดังยิ่งด่าด้วยผมอ่ะ
ใช่ ก็เหมือนทะเลาะกันน่ะเรื่องครอบครัวอะไรประมาณนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
หลังๆมาผมยิ่งด่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยยังด่าเลยนะ มีคนมาคอมเมนต์ ว่าเวรกรรมเนี่ยปากไม่ดีอะไรเดี๋ยวเวรกรรมจะปากกูอยากเจอยังไงเวรกรรมเนี่ย
อู้ไปฟังอาจารย์แดงทีเนี้ยเจอคลิปอาจารย์เด้งขึ้นมาโอ้ยิ่งหนักกว่าอาจารย์ <laughs> รีบเพ่นเลยผม
เขาจะพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยคนนั้นน่ะแต่ผมจะพูดเรื่องมโนกระแทกยิ่งจิตใจ กระแทกออกไปเนี่ยด่าแบบด่ารวมๆอ่ะด่าไปเรื่อยๆอ่ะใครจะเห็นจิตใจตัวเองเห็นตรงนี้ แค่นั้นเองใครจะเห็นอารมณ์ตรงนี้ได้ก็ถือว่าโชคดีเห็นปฏิฆะก่อน
มันเร็วมากอาจารย์
อย่าเพิ่งเอาตัวนั้นตัวนี้หยาบสุดแล้ว
อืม
ตัวปฏิฆะเนี่ย มันอยู่สังโยชน์เบื้องต่ำ
อืม
นะฮะการที่จะเข้าไปเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่สังโยชน์เบื้องสูงเลย ต้องทำลายวิชาก่อนถึงจะเห็นได้ถ้าทำลายวิชาไม่ได้ก็ติดรู้อ่ะติดที่มานะติดที่องค์ความรู้หมดเลย
อืม
มันไม่ได้เห็นง่ายๆนะอันนั้นสังโยชน์เบื้องสูงแล้วนะ การที่จะเห็นปฏิฆะเห็นกามราคะ แล้วเราต้องผ่านรูปลักษณ์ก่อนผ่านสักกายทิฏฐิเรื่องรูปของผมไม่สนแล้ว ทีนี้มันจะเข้าไปสู่พอเห็นปุ๊บผ่านตรงนี้ปั๊บมันจะเริ่ม ดูได้เว้ยทีนี้กระทบมาเริ่มเห็นแล้วเว้ยเพราะผมน่ะกระแทกอย่างเดียวไง กระแทกตัวนี้อย่างเดียวเพราะผมไม่ได้สอนตัวอื่น ผมกระแทกไอ้ตัวมโนวิญญาณอย่างเดียวผมไม่ได้เอาความรู้มาให้ใคร ผมพูดไปอย่างนั้นอ่ะผมจะปลุกจิตวิญญาณตัวเนี้ยดูซิว่ามันจะต้านพลังได้ขนาดไหน ที่ถูกสอนกันมาดิเอ้ยพระอรหันต์ท่านพูดจาดีไพเราะนู่นนี่นั่นอ้าวมึงเจอแบบเนี้ย กระแทกดูที่มึงก็พูดอยู่แล้วนี่ว่าอารมณ์ไม่เที่ยงใช่ไหมปฏิฆะความโกรธไม่เที่ยงกามราคะนู่นนี่นั่นก็พูดกันอยู่แล้วนี่ก็ใส่ไปตรงๆเลยอ่ะไม่เห็นหรือไงอ่ะ มันต้องสัมผัสจริงๆไงไม่ใช่คิดเอาฟังเอาแล้วมโนเอา มันต้องเจอเลยกับบททดสอบเลย เปิดมาไอสัตว์เอาชิบหายแล้วเปิดดอกแรกไอสัตว์แล้วพวกมึงโง่เอา
ของผม
กูจะบอกนะขึ้นมา
อาจารย์ อาจารย์กระแทกมาของผมนี่รับปั๊บเลย รับปั๊บคือมันตามแกะตลอดเลยทีนี้มันสงสัยตลอดเลยทีนี้ <laughs> วนอยู่อย่างนั้นเลย
คนที่จะตามผมมาเขาโคไงที่ผมบอกเพราะมันต้องทนแรงทุกอย่างเลยหนึ่งรูปลักษณ์ของผม สองบุคลิกท่าทางสามคำพูดคำจาของผมนี่แม่งหลักเลยไอ้ตัวนี้แหละคนส่วนใหญ่ที่ข้ามไม่ได้ เพราะเขาจะไม่เห็นเขาจะไม่กลับไปมองตัวเอง นะฮะเขาก็เข้าใจว่าผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผม ใช้วิธีนี้ในการสอนธรรมะ เพราะพวกคุณติดดีกันมาหมดเนี่ยคุณก็สอนเรื่อง ความโกรธว่าพอใจไม่พอใจไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยผมใส่เต็มเต็มเลยเต็มเหนียวเลยแต่คุณกลับไม่รู้กันอีก ได้แสดงว่าสิ่งที่คุณรู้นี่คุณไม่ได้รับรู้จริงๆมีแต่นกแก้วนกขุนทองไงแต่ก็ยึดดีอยู่นั่นน่ะยึดสมมุติอยู่ยึดตั้งแต่สักกายทิฏฐิติดอยู่นั่นน่ะติดผ้าเหลืองติดคนรูปลักษณ์ต้องใส่ชุดขาวน่ะสักกายทิฏฐิเลยคล่องตั้งแต่ข้อแรกเลย ทีนี้ก็ว่าผมไม่มีศีลอ้าวติดศีลก็ไปอีก ศีลปตาปมาติดละคล่องละติดวิจิกิจฉาอีกก็คือความลังเลสงสัยในตัวผมอีก เห็นไหมติดอะไรติดว่าผมอยู่กับเรือนอีกติดกามราคะอีกอ้าวหาว่าผมเนี่ย ยังนอนกับลูกกับเมียอ้าวติดละ4ข้อนี่ติดแล้วนะปฏิฆาโกรธผมอีกติดว่าอู้ทำไมต้องพูดจาติดอีก5ข้อ ทีนี้6ข้อไปทำสมาธิข้อที่6ติ <laughs> ดรูปราคะอีกเขาเรียกว่าสมาธิอ่ะ สังโยชน์เบื้องสูงแล้วทีนี้ก็ บางคนก็ข้ามไปตัวว่างๆไปก็ไปติดความรู้ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้สิหลวงปู่ต่างๆนะติดมานะ พอฟังผมไม่ได้ฟุ้งซ่านก็ทำสมาธิติดอุทธัจจะติดอวิชชาแม่งรวมหมดเลย เห็นไหมทำเองติดเองที่จริงผมบอกไม่ติดมันจะไปติดอะไรนะ กายสังขารก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมึงก็ตายฟังกูเนี่ยเดี๋ยวมึงได้ปัญญา ฟังไปเรื่อยๆ ถ้ามโนมึงยอมเมื่อไหร่เนี่ยมันจะรู้เองว่าจริงหรือปลอม ถ้าไม่ยอมมันก็ติดหมดเลยมึงติดหมดเลย ฟังไปเรื่อยๆดีแล้วมันมีคนมานั่งด่าคลิปให้อีกตั้ง 2,000 คลิปอ่ะ เกือบ 2,000 คลิปหนึ่งดีไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยนะ ให้ฟรีๆเลย มันก็หาว่าผมเอาธรรมะมาหากินไอ้นี่มันเรื่องส่วนต่างหากไว้กูสอนมึงให้กูแดกหากูยึดเป็นอาชีพ กูเอาเป็นอาชีพ มีคนบริจาคสัก100 ล้านนี่โอ้ยให้เต็มเลย แม่ง100 ล้านนี่โหแม่งหาเมียน้อยสัก3 คน หรืออยากได้ผมให้อีกนะ ถ้าคุณอยากได้เมียน้อยแต่ผมมีเงินขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวไปพาไปเที่ยว ร้านอาหารเนี่ย ผู้หญิงก็ได้นะใครอยากได้ผู้ชายหล่อๆได้หมดนะผมพาไปเลี้ยงหมดเลย ถ้า100 ล้านเนี่ยแม่งไปใช้ยังไงหมดวะ ถูกไหม <laughs> พูดไปอย่างนี้แม่งชิบหายไปปวกหมดแล้วนะ เขาไม่เคยได้ยินไงแบบเนี้ย พูดเลอะเทอะพูดเรื่อยเปื่อยไปธรรมะตรงไหนวะเขาว่า ก็ธรรมชาตินี่ไง คุณยังไม่เห็นธรรมชาติของคุณเหรอ นี่คือธรรมชาติที่แท้จริง ไม่ต้องสร้างสตอรี่ไงฮะ ผมเห็นนั่นนะโอ้ยนักบวชบางคนนะ เป็นพระมาปฏิบัติสุดท้ายกลายเป็นตุ๊ดก็มีโอ้อะไรวะมึงสร้าง story มาหลอกคนมาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย เอาจริงๆ ใช่ไหมล่ะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยบางทีชีกับพระเอามีอะไรกัน โอ้ตายห่าเลย มันก็ แล้วพวกแล้วเราก็เห็นไหม มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกมันไม่เที่ยง
แต่ก่อนพระทาลิปทาแป้งเนาะออก TikTok ออกเฟซกันโหผมเหม็นด่าชิบหายเลยตั้งแต่มาฟังอาจารย์ <laughs> มาเลาะเลยช่างมัน
มันวางไง
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
มันเรื่องของเขาอะ แล้วลูกศิษย์ผมมีครบหมดนะ ทั้งตุ๊ดทั้งแต๋วกระเทย ทอมมีหมดเลย เข้าถึงธรรมด้วย ผมไม่แบ่งแยกไง ผมไม่บอกว่าเฮ้ยกระเทยบวชไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับบวชไม่เกี่ยวพระกับโยม เพราะแค่เราหลง มันต้องทำลายม่านกั้นอวิชชาออกมันต้องเห็นธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่รู้ธรรมรู้อย่างเดียวไม่จบหรอก ใครก็รู้ได้ไปจับตูดหมาก็บอกว่าตูดช้างก็ได้ดิ ก็จับเหมือนกันอะรู้เหมือนกันอะถูกไหมใครก็หลอกได้ ถ้าเราเห็นหรอ ใครก็หลอกเราไม่ได้ เราก็หลอกตัวเราเองไม่ได้ถ้าแค่รู้เนี่ยจับก้นวัวก็บอกว่าก้นหมูได้หมดอะแม่งตาไม่เห็นไง ก็รู้หมดอะมันก็สอนให้ใครรู้ได้เนี่ยมึงมาจับดูที่เนี่ยก้นวัวแม่งก็รู้ก้นวัวนี่หว่า แค่คำอะเหมือนตาบอดคำช้างอะ ถ้าตาดีเห็นโอ้ยหามันไม่ใช่วัวมันไม่ใช่หมูนี่มันวัว มันถึงไม่มีใครหลอกได้ไงแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหลอกคนอื่นได้นี่มันเป็นวัวนะเว้ยเอ้ยนี่มันเป็นหมูนะเว้ยเขาก็เห็นมันเราถ้าเขาเห็นนะถ้าเขาไม่เห็นน่ะเราก็หลอกเขาได้ไงมันยังไม่เห็นเอามือมาจับนี่ไง ได้แต่มันหลอกไม่ได้หรอกถ้ามันเห็นแล้วอ่ะจะไปหลอกคนทำไมมันก็ตอแหลตัวเองโกหกตัวเองดิ เมื่อโกหกตัวเองไม่ได้ก็โกหกคนอื่นไม่ได้ นั่นเขาจึงบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คิดดีคิดชั่วเราย่อมรู้ก่อนไม่มีใครรู้กับเราหรอก ถ้ารู้เนี่ยโอ้ตายห่าเลยนะพวกนักวางแผนปล้นธนาคารโดนจับตั้งแต่ตอนคิดแล้ว รู้ไหม <laughs> แม่งแค่คิดเฮ้ยเราจะไปวางแผนแม่งตำรวจมาต้องอ้อมล้อมเต็มแล้ว เพราะมันไม่เป็นปัจจตังไง <laughs> มันต้องลงมือทำก่อนเขาถึงว่ามโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกรรมไหนหนักสุดกายกรรม มโนกรรมที่เราอย่างเดียว วจีกรรมสองแล้ว กายกรรมสามครบองค์สามหนัก เพราะทั้งหมดแล้วไงแต่ก่อนที่จะไปเกิดกายกรรมมันต้องคิดก่อนเกิดมโนกรรมขึ้นมาก่อน เห็นไหมล่ะแค่นั้นเอง ทุกที่เราเนี่ยแหละเห็นดับทุกตรงนั้นแหละ ไม่เกี่ยวกับใคร นะมันต้องเห็นวงจรการเกิดขึ้นของมัน นั่นแหละครับ ธรรมะที่ผมมาอธิบายไม่มีอะไรขัดแย้งกันย้อนแย้งกันหรอก
ดูพี่คนไหนที่อาจารย์สัมภาษณ์คลิปล่าสุด ที่ว่าอะไรนะชี้ว่าคุยไปคุยมา มันจะบ้าไหมอาจารย์ <laughs> ผมก็ครับบ้าก็บ้า แกก็หลงแกก็ลืมบ้าอะไรแกไม่รู้
มันก็คิดไปเรื่อยแหละผมคิด เอาแล้วรู้ตัวอยู่มันก็ไม่บ้าเนาะถ้าเรารู้ตัวอยู่แหละก็คิดไปเองไง ก็เรารู้อยู่แหละไม่รู้แล้วว่าตัวเองจะพูดอะไร อย่าไปถ้าหลงไปมันก็ไปอย่างนั้นแหละมันก็คิดมโนไปเรื่อยอ่ะ ตามไปเรื่อยอ่ะ เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนด้วยกลัวด้วยนะหวั่นไหวไปกับสิ่งที่ตัวเองปรุงนั่นน่ะ แต่ถ้าเห็นต้นตอของมันแล้วโอ้มันน่าขำๆเนี่ย วิญญาณมันดับทุกขณะเนี่ยเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับไม่มีเจ้าของหรอก แล้วมันไม่อาศัยอยู่ตรงไหน ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่มีอะไรเลยไม่มีจิตว่งจิตว่างนิพพานไม่มีภาษาที่จะมาอธิบายเลย ภาษาก็ครอบงำมันไม่ได้ไง สัญญาครอบงำไม่ได้ครอบงำตรงนี้ไม่ได้สร้างตัวตนไม่ได้ เนี่ยดวงประทีปถ้าใครสว่าง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างที่อาจารย์บอกฟังอย่างเดียว ฟังแล้วก็ต้องเมื่ออาจารย์ชี้เห็นแล้วเนี่ย บางคนจะฟังผมมาหลายปีนะ เพราะว่าธรรมะของผมเนี่ยมันจะสะกดไว้ไม่ให้มันไปหลงความรู้ไง ถ้าใครฟังอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่ประมาทนะไอ้พวกหลงรู้เนี่ยมันได้ความรู้ไปมันอยากสอนแค่นั้นเอง มันเลยประมาทตรงนี้มันก็เลยกลับมาหาตัวเองไม่ได้ก็เลยทำลายตัวตรงนี้ไม่ได้ก็เลยหลงความรู้ไปเรื่อย แล้วก็ไปเรื่อยๆพอนั่นก็เอาความรู้ตรงนั้นตรงนี้มาตักแปะเป็นองค์ความรู้ของตัวเอง
ผมก็ทวนตามอาจารย์อยู่ตรงนั้นทวนไปทวนมาคนเรานี่มันมีความอยากความโลภ เป็นพื้นฐานก็เลยไปทางนี้
กิเลสสามตัวนี้ที่มันห่อหุ้มจิตมโนวิญญาณไงฮะ
มาตั้งแต่ทีแรกเลยว่าความอยากความโลภมาก่อนเลยก็เลย ไปทางนี้เลย คือเข้ามาอย่างนั้นแล้ว
นั่นแหละ นี่แหละพอมันไปรู้แล้วเนี่ยมันยังมี กิเลสสามตัวเนี่ยโลภะโทสะโมหะควบคุมอยู่
ก็เลยส่ งเสริมไปเลย
มันต้อง ขจัดออก ต้องล้างออกมันเป็นโคลนตมไง มันต้องทำลายอาสวะตัวเนี้ยสิ่งที่เรามีในจิตเราอ่ะพอมันไปรู้แล้วเนี่ยมันจะประมาทไงไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ขัดเกลา พื้นฐานของจิตมันยังไม่ดีมันยังมีความที่แบบเห็นแก่ตัวตั้งแต่ตอนแรกผมไม่มีนะ ตั้งแต่ไหนแล้วอ่ะ ผมไม่ได้เป็นคนโลภนะแล้วผมก็เป็นคนที่เสียสละมาตลอดพื้นฐานจิตใจผมดีอยู่แล้วไง ไม่งั้นมันเข้าไม่ถึงธรรมไงเพราะว่าคนไม่บริสุทธิ์มันคนเลวมันจะบรรลุธรรมไม่ได้ไง พื้นฐานในความดีมันต้องมี มันย้อนแย้งกันไง มันไปไม่ถึงแก่นน่ะต่อให้มันเห็นแล้วเนี่ยเห็นแก่นล้อมรอบมันก็ไปไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวอาสวะเนี่ย โลภะโทสะโมหะดึงมันไว้อยู่ <laughs> ตัวนี้มันไม่มีอยู่อ่ะมันไม่ได้ขจัดออกอ่ะมันปิวขึ้นไปไม่ได้ไงที่พระเจ้าบอกว่าตอนนี้ ไอ้สองคนพี่น้องอ่ะบอกว่าเนี่ยไปฝันเห็นพ่อแม่แล้วเขามาขอส่วนบุญอ่ะแล้วไปถามพราหมณ์พราหมณ์บอกให้อุทิศส่วนกุศลไปให้มาถามพระเจ้าพระเจ้าไม่ตอบให้เอาหม้อดินมาสองหม้ออันนึงใส่เนยใสอันนึงใส่ก้อนหินแล้วก็มาตีเห็นไหมทุบบอกก้อนหินก็จมลงน้ำเนยใสก็ลอยน้ำไปพระองค์ก็พูดเรื่องกรรม กรรมดีกรรมชั่วกันนั่นเองกรรมดีก็เปรียบเสมือนเนยใส มันไม่จมกรรมชั่วเนี่ยเป็นเหมือนก้อนหินก็ดิ่งลงที่ต่ำไง ดึงขึ้นมาไว้อย่างนี้มันก็จมลงเหมือนเดิมไม่มีใครช่วยได้ไงเราจะดึงก้อนหินมันให้มันมาลอยน้ำมันก็ไม่ลอย นี่พุทธเจ้าท่านสอนด้วยปัญญาให้เห็น ต่อให้พระพุทธเจ้าก็หนีกรรมไม่ได้ นะฮะ เพราะเกิดมาแล้ว นะฮะ พระองค์ก็ทำชั่วไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรมันก็สนองเลยพระองค์ก็เลือกที่จะไม่ทำแต่กรรมทางกายก็ยังมีอยู่ก็ต้องตายต้องเจ็บต้องแก่ต้องตาย ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นเรื่องธรรมดา หนีไม่พ้นเลยแต่พระองค์ดับอุปทาน ก็จบ นะฮะไม่ใช่ไปยึดติดตรงนู้นตรงนี้ว่าเป็นนู้นเป็นนี้ไม่มีนี่ไม่มีองค์ธรรมไม่มีนิพพานไม่มีอะไร ไม่มีสถานที่เพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง นะฮะ ใครเข้าใจเรื่องอนิจจังอันดับแรกแล้วก็เห็น ทุกข์ เข้าใจเรื่องทุกข์เข้าใจเรื่องทุกข์เนี่ยเพราะทำไมพระเจ้าพูดเรื่องทุกข์เพราะทุกข์มันเห็นง่าย มันไม่เหมือนสุข อารมณ์สุขเนี่ยมันเห็นยากพระองค์เลยพูดเรื่องทุกข์เรื่องอนิจจังก่อนทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอันนี้เราต้องรู้แบบนี้ตามพระเจ้าก่อน แต่การที่จะไปเป็นตัทตาเนี่ยมันเป็นเรื่องการเห็นแล้ว เห็นแล้วก็เป็นมรรคแล้วเป็นผลแล้วถึงเห็นตัทตาตรงนั้นเป็นบทสรุปทั้งหมดเลยนะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เห็นตัทตานั่น เพราะฉะนั้นการรู้อนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นการรู้ถูกรู้เข้ามาหาตัวเองทีเนี้ยถ้าไม่มีพระเจ้ามันก็รู้ได้แค่นี้ต้องสร้างบารมีไปเรื่อยสร้างบารมีในองค์มรรคนี่แหละ จนกว่าจะไปเจอพระเจ้าในการข้างหน้าไม่รู้เมื่อไหร่ตายเกิดตายเกิดเจ็ดชาติอะ ถ้าตามนัยยะของมันโสดาบัน ระดับ3ระดับ2ระดับ1ก็ชาติเดียวระดับ2ก็3อยู่ที่ขัดเกลาของปัญญา
ทีนี้พอพูดเรื่องทุกข์แต่ก่อนนี้ความทุกข์ของผมอะ มันจะไปนู่นเลยโทษดวงชะตาโทษปู่ย่าสังกะสีไปนู่นทำไมไม่เกิดมาร่ำมารวยเหมือนเขาไม่เกิดในวงตระกูลที่มีชาติกำเนิดดีๆจะได้สุขสบายเหมือนเขาไปนู่น แต่พอมาฟังอาจารย์ฟังไปฟังมา ทีนี้ความทุกข์ข้างนอกอะมันไหลลงมาไหลลงมา มาอยู่ข้างในหมดเลย ทุกข์กูอยู่นี่นี่หว่ามันไม่ได้อยู่ที่ไหนเนี่ยก็เลยลงมาตรงนี้เลย ลงมาที่นี่หมดเลย
ผมเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนี้คิด
ฟังไปฟังมามันไหลลงมาเฮ้ยมันไม่ได้มีนี่หว่ามันไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ทุกข์มันอยู่เนี่ยอยู่กับเรานี่หว่า
ถูกต้อง
ก็เลยมา
ก็มันออกไปจากตรงนี้เนาะ มันก็อยู่ตรงนี้คุณกำลังตามหาต้นตอของทุกข์เลย ตอนแรกเราโทษนู้นโทษนี้ไปหมดเลย
ใช่ โทษไปหมดเลยผมอะ ฟังอาจารย์ฟังมันค่อยๆซึมไหลลงมา ไม่รู้มันเข้าใจเองมันนะอาจารย์ อาจารย์ฟังหลายๆคลิปพูดไปนะ หลายๆคลิปก็จริงอยู่แต่สรุปแล้วมันจะไหลลงมาข้างในหมดเลยอะ แต่ว่ามันยังไม่แจ้งแค่นั้นเองมันยังคล่อง
มันยังไม่เห็นไง
แต่มันเข้าใจตามที่อาจารย์พูดแค่นั้นน่ะ แต่มันก็เบาไปเยอะนะอาจารย์ตรงนี้
แล้วแจ้งหรือยังนี่อะไรเห็นยัง
เห็นแล้ว
แจ้งยัง
ส้ม
แจ้งไหมแบบเนี้ยหรือจะเอาแจ้งแบบไหนอีก เอาแจ้งแบบดวงอาทิตย์ต้องมองดวงอาทิตย์แล้ว
อัน นี้แหละ
ตาบอดแน่
อันนี้แหละมันสงสัยอยู่
ที่แรกเราไม่ทันนะ
อะไรนะ
ที่แรกเราไม่ทัน
ใช่ไหมตอนนี้ทันยัง
ทันนะ
นั่นไง มันทันโดยธรรมชาติต้องทำมันไหมแบบเนี้ย
ไม่ต้อง
นั่นไง
แต่เราไม่เห็น
เพราะเราไม่เห็นตอนแรกอ่ะ
อืม
เราไม่เห็นแล้วไม่เข้าใจมันด้วยไม่เกิดปัญญา มีแต่หามันอยู่นั่นน่ะสัญญา
ไม่มีด้วยความรู้สึกนี่ไม่มีความรู้สึกเลย
กับหลง
ตอนนี้ทันเลยไม่ต้องทำอะไรมันมันก็ทันของมันอยู่ตลอดนี่ไง แล้วมันจะไม่มีอึดอัดไม่มีไม่แบบนั้นไม่มีหายหมดแหละมันจะสบายเป็นธรรมชาติเอ้า หัวนี่แม่งไม่ต้องจำหาแม่งรู้หมดเลย <laughs> อะไรวะไอ้ห่าเอ้ยกูอยากหันไปทางไหนกูก็รู้หมดอะรู้แบบไม่ต้องจำต้องคิดต้องปรุงหามันอะเดี๋ยวมันก็ทำงานของมันเองถ้าจะใช้อะ ถึงไม่ใช้มันก็ทำงานอยู่แล้ว มันเป็นสมบัติของเราเนี่ยตรงนั้นน่ะ ถ้าไม่มีมันเนี่ยโอ้โหตายนะใช้ชีวิตลำบากนะ <laughs> ถ้ามันไม่ทำงานให้เราเห็นบ้าเลยแหละ พอรู้สึกหิวข้าวแม่งความคิดก็ไปมาทำไงวะกูทีเนี้ย <laughs> ตายแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย เพราะมันไม่ปรุงไง มันปรุงมันถึงต้องรู้ไง <laughs> ว่ากูต้องไปกินข้าวไม่งั้นใช้ชีวิตลำบากมากพวกนั่งสมาธิเลยใช้ชีวิตลำบากไงก็เลยอยู่ท่าเดียวอย่างนั้นนะ เห็นไหมพอออกจากสมาธิแม่งใช้ชีวิตลนลานแล้วหาของกินมันหิว
นั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งขัดสมาธิอยู่จนขาสั่นดิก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 ไม่กล้ากระดุกกระดิกกลัวเจ้ากรรมนายเวรด่า
ไม่ได้ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม
แต่ก่อนเราจะเห็นที่หลัง เห็นที่หลังคิด
ว่านะ
ใช่ใช่ มันปรุงไปเรียบร้อยแล้วไปดูทีหลัง มันมีเราแล้ว
ใช่
ต้องพลิกออกมาอีกด้านนึง
อืม
ถ้าพลิกออกมาเห็นไม่ได้เนี่ยยังไงก็เป็น แล้วมันไม่รู้อะไรด้วยตรงเนี้ย โง่ชิบหายเลย เหมือนคนโง่ๆเนี่ย เมื่อก่อนมันจะมีองค์ธรรมไหลออกมารู้ไปหมดหลงไปหมดบางทีก็สงสัยบางทีก็เข้าใจวนอยู่ฮะตอนนี้มันเหมือนคนโง่ๆไม่รู้อะไรเลย ผมนี่ไม่รู้อะไรเลยนะผมพูดไปอย่างนั้นนะ ไม่จำอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรแบบมีองค์ความรู้อะไรเลยนะแต่รู้ทุกอย่างนะ เวลาจะใช้มันมาเอง
อาจารย์แล้วเราต้องดูเกิดดับมันไหม
อะไรนะ
เราต้องดูมันเกิดดับไหม
โอ้
เพราะมันดับอยู่แล้ว